สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ภูชี้ฟ้านะครับ เราตอนช่วงนี้พระอาทิตย์กำลังตกดิน ก็จะสวยงามมากทีเดียว ด้านนู้นจะเป็นฝั่งประเทศไทยนะครับ ฝั่งประเทศไทย ส่วนด้านนู้น อีกด้านตรงนี้มาตรงนี้ก็จะเป็นประเทศลาว นี่ข้างล่างจะเป็นหมู่บ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านของประเทศลาว นั่นนะครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่มาก นะครับ เป็นหมู่บ้าน
ก็พระอาทิตย์จะขึ้นตรงไหน
นี่เป็นประเทศลาวเป็นเทือกเขาที่สวยงามมากทีเดียว มีเทือกเขาไกลๆลิบๆนู่นนะครับ สวยทีเดียวครับ สลับซับซ้อน เป็นภูเขาสูง อ่า